มันมีคำศัพท์ unique อะไรเกี่ยวกับรถที่เป็นภาษาญี่ปุ่นที่พี่อยากสอนผมไหมครับ
อย่างสมมุติว่า Beetle ก็อ่าน Beetle Volkswagen เขาก็จะไม่พูด Volkswagen เขาจะพูดว่า Wagen Wagen
แค่นี้เลยเหรอ
ใช่ครับ ซึ่งบางทีเราพูดชื่อเต็มเขาจะงง แต่ถ้าเกิดว่าเราพูดแค่ Wagen เขาจะเข้าใจมากกว่า
พี่เจเป็นใครครับ
เจ้าของร้าน Volkstory ครับ
คนเดียวเลยป่ะครับ
ทำร่วมกับพี่จุแล้วก็พี่รัฐครับ เป็นน้องคนเล็ก
ผมเห็นพี่ไปเที่ยวญี่ปุ่นบ่อยมากจุดเริ่มต้นที่ชอบญี่ปุ่น
ครับผม ชอบใน วัฒนธรรมของเขาอย่างเงี้ยครับ อาจจะตอนเด็กๆเราอาจจะคุ้นเคยจากวัฒนธรรมของเขาก็คือดูอนิเมะหรือว่าอ่านการ์ตูน ซึ่งเราก็รู้สึกว่าน่าหลงใหลนะอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งคนแบบผมไม่รู้เลยครับว่าคนญี่ปุ่นมันเล่นโฟล์กันด้วย
อ๋อเล่นครับ เล่นเยอะมาก
เขาหาซื้ออะไรกันที่ไหนครับ
ถ้าเป็นเจ้าใหญ่ๆเนี่ยก็ Flat 4 Japan ครับ มีของจากทั่วโลกที่เขาบอกว่ารวบรวมแล้วก็ออนไลน์ลงในเว็บไซต์ คือเว็บไซต์เขาจะมีความเป็นคนญี่ปุ่นมากก็คือว่าแบบข้อมูลครบ แล้วก็สามารถที่จะ search หาอะไรต่างๆเนี้ยหาได้ง่ายนาโอฟุจิตะซังเนี่ยก็คือเขาพูดภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษได้ เขาก็สามารถที่จะแบบว่าเหมือนทำหาข้อมูลอะไรได้แบบค่อนข้างที่จะครบในการที่จะขายของแต่งของอะไรพวกนี้ซึ่งก็จะเป็นเจ้าใหญ่ในญี่ปุ่น
แล้วสังคมโฟล์กในญี่ปุ่นเป็นไงบ้าง
น่ารักครับ คืออย่างที่ได้ไปงาน อีเวนต์ต่างๆเงี้ยเขาก็จะแบบมีความแบบว่าเหมือนไปปิกนิกกันนะครับ ถ้าเรา เคยเห็นในอนิเมะเหมือนไปปิกนิกกันใต้ต้นซากุระอะไรเงี้ย อันนี้คือไปปิกนิกกันที่ลานลานหนึ่งแล้วก็เต็มไปด้วยแบบคนที่ชอบรถโฟล์กแล้วก็การแต่งรถของเขาเนี่ยฮะก็จะแบบมีความน่ารักสไตล์ญี่ปุ่น อย่างเช่นแบบเขาอาจจะเอาตัวการ์ตูนหรืออะไรเงี้ยมาวางที่หน้ารถหรือว่ามีต้นซากุระวางไว้บนหลังคารถอะไรเงี้ยครับเหมือนมีความแบบใส่ความเป็นญี่ปุ่นของเขา
พี่บ้าโฟล์กไม่ไปเยอรมันไปญี่ปุ่นมาบ้าอะไร
เราก็บอกครับคือเราก็เคยไปที่เยอรมันเหมือนกันคือก่อนที่เราจะเคยไปพวกเทศกาลโฟล์กที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ไปที่เยอรมันมาก่อนเราก็เหมือนเรามาดูว่าวัฒนธรรมการเล่นโฟล์กของแต่ละประเทศมันต่างกันยังไงญี่ปุ่นผมก็ชอบนะผมรู้สึกว่ามันมีความใส่ความคิกขุของเขาอะมีความน่ารักน่ารักในแบบที่ตรงกันข้ามคือเยอรมันเขาจะเน้นเดิมๆสไตล์ original
ทุกครั้งที่พี่ลงทุนไปมันคือการไปเที่ยวพร้อมกับการ
ใช่ครับก็เหมือนเราครึ่งๆครับก็คือเราไปเที่ยวด้วยแล้วเราก็เหมือนไปหาซัพพลายเออร์ด้วยก็เรามีสินค้าอะไรอะไรอะไรที่เราอยากจะนำเสนอเขาเราอาจจะ plan ว่าเราจะไปเที่ยวตรงนี้แล้วเราก็อาจจะพักตรงนี้แล้วก็ไปต่อที่ร้านนี้ร้านซัพพลายเออร์ที่เราอยากจะเข้าไปคุยกับเขาแล้วก็ทำ route ให้มันแบบว่าไปทีละ step นะครับเราอาจจะไม่ต้องเดินทางทีหนึ่งวันหนึ่งแบบว่าขับรถนานๆหรืออะไรเงี้ยฮะเราก็จะ plan route แบบเหมือนคล้ายๆ plan เป็นวงกลมอย่างเงี้ยครับไปแล้วก็กลับมา
และอีเวนท์ที่ญี่ปุ่นมันต่างกับบ้านเรายังไงบ้าง
อย่างที่เราไปก็คือเขาจะมีการแบบว่าประกวดรถงานที่จัดนะครับจะเริ่ม9โมงเช้าถึง3โมงเย็นแล้วก็พอช่วงบ่ายๆเนี้ยเขาจะเอาป้ายไปวางที่หน้ารถว่าแบบว่ารถคันไหนที่แบบว่าแบบได้รับความนิยมอย่างเงี้ยก็จะได้รางวัลเขาก็จะเรียกคันนั้นอันเนี้ยออกมาโชว์ออกมาแบบว่ารถคันไหนได้รางวัลอย่างเงี้ยครับก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือเขาจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์กัน <laughs> เขาเรื่องความปลอดภัยของการขับขี่ซึ่งก็จะต่างกับประเทศไทยเนาะแต่ก็มีคนญี่ปุ่นที่เขาชอบในเทศกาลโฟล์กของไทยเหมือนกันมันได้ปลดปล่อยมันได้แบบว่าเราได้มานั่ง hang out กันแบบ ในเทศกาลเงี้ยครับ
คนญี่ปุ่นมาหาเรา
<laughs> ของ Volkstory เนี่ยก็คือว่าจะอาจจะแบบใส่ภาษาญี่ปุ่นพูดเข้าไป ในคลิปวิดีโออย่างนี้เพิ่มขึ้นมาด้วย
เพราะอะไรอะครับ
คือเรามีเพื่อนคนญี่ปุ่นเยอะแล้วบางทีเราก็อย่างถ้าเกิดเราไปเทศกาลอีเวนต์ในไทยอะไรเงี้ยเราอาจจะใส่เป็นภาษาญี่ปุ่นแทรกเข้าไปอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบคนญี่ปุ่นเขาอาจจะเข้าใจวัฒนธรรมไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ภาคภูมิใจกับเรื่องนี้ไหมครับ
ภูมิใจไหมก็ภูมิใจ <laughs> เหมือนเราสื่อสารกับเขารู้เรื่องซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นในตอนนั้นแล้วสถานการณ์เหตุการณ์ ในตอนนี้เราก็อาจจะไม่สามารถคุยกับเขาเข้าใจหรือว่าสื่อสารหรือคุยธุรกิจอะไรกับเขาได้เลย
ถ้ามึงไม่มีกูเนี่ย มึงไม่ได้หรอกไอ้ญี่ปุ่นเนี่ย
<laughs> ไม่หรอกครับเพราะว่ามันก็พี่จุเขาก็จะมีความเก่งในเรื่องที่ผมทำไม่ได้ก็มีเยอะแยะเหมือนกันเหมือนเราเติมเต็มด้วยกันมากกว่าอย่างพี่รัฐถ้าไม่ได้รูปถ่ายของพี่รัฐอย่างเงี้ย Volkstory ก็ออกมาไม่ได้สวยงามขนาดนี้
มันมีคำศัพท์ unique อะไรเกี่ยวกับรถที่เป็นภาษาญี่ปุ่นที่พี่อยากสอนผมไหมครับ
อย่างสมมุติว่า Beetle ก็อ่าน Beetle Volkswagen เขาก็จะไม่พูด Volkswagen เขาจะพูดว่า Wagen Wagen
แค่นี้เลยเหรอ
ใช่ครับความที่ตัวสะกดในภาษาของญี่ปุ่นนะครับมันน้อยอาจจะยากสำหรับเขาเวลาศึกษาภาษาต่างประเทศต่างชาติเนี่ยครับมันก็จะต้องมีคำอะไรมาทดแทนตัวสะกดนั้นๆอย่างเช่น McDonald คนญี่ปุ่นจะอ่านว่ามัคคุโดนารุโดหรือ 7-Eleven เขาก็จะอ่านว่าเซบุงอิเลบุงเหมือนเขาออกเสียงให้เหมือนกับภาษาแม่ของประเทศนั้นๆยาก
อยากบอกอะไรคนที่จะไปญี่ปุ่น
ก็แนะนำก็คือถ้าเกิดจะไปพวกเทศกาลรถอย่างเงี้ยครับเราก็เช่ารถขับไปอาจจะดีกว่าเราสามารถที่จะ manage เวลาได้เพราะว่าบางทีเราไปต่างจังหวัดรอบรถไฟหรือรถบัสเงี้ยมันน้อยซึ่งมันทำให้เราเสียเวลาในการที่จะต้องรอรอบรถนั้นเราก็อยากจะเที่ยวด้วยแล้วก็อยากจะไปงานรถด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ต้อง save เวลาให้มากที่สุดแนะนำว่าให้ไปครับเพราะว่างานมันก็จะแบบมีความน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นซึ่งก็จะต่างกันกับของไทย